Oh my god.
อร่อยไหมครับ
ผ่านครับ สีม่วง
แล้วไงอีกครับ จะเอาความรู้ไปใช้ยังไงบ้าง
เอาความรู้ไปใช้เรียนดังๆต่อไปเราจะได้ไม่ต้องทำ
มือด้วยยกมือด้วยหนึ่งสอง
สิบสามขอบคุณค่ะ เห็นไหมอายุใกล้ๆกันสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
คุกเป็นไงอร่อยไหม ดูนะครับตอนนี้เป็นเด็กมหนึ่งนะครับ นี่นะครับ พี่น้องท้องเดียวกันนะครับ เร็ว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 ยิ้มยิ้มบายบายบายสีเหลืองสู้สู้
อายุไม่เกิน สิบสอง ปีรอบชิงชนะเลิศ
เป็นชื่อของตัวเองลงไปก่อนโรงเรียน ยังมีคนที่จนยากแต่ลำบากอาจารย์และ
เป็นวิดีโอนะ อันนี้ไว้ก่อนนะนี่ไว้ก่อนนะ นิ่งไว้ก่อนนะ
ไปมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
น้ำซุปโคตรเท่ไอ้เหี้ย
เขาวิ่งตั้งเยอะเอง
เฮ้ย มันต้องมายืนตรงนี้ถ่าย
บีบบีบบีบแล้วก็ไปไปไป
อ่ะน้อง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  ยกสูงสูงอีกสูงอีกเออ เดี๋ยวยกไว้ยกไว้ทำหน้าทำหน้ายิ้มด้วย อ่า ได้ยังได้ยัง
เพื่อนที่มาที่พี่ให้มาเป็น ตัวแทน ยางครับ แล้วก็เรื่องการปลูกต้นมะเขือเทศครับ แล้วผมจะเอาไปต่อยอดเรื่อยๆนะครับ ให้แม่ปลูกแล้วเอาไปขาย
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
หยิบท่าเดิมเลยลูกหยิบท่าเดิมเลยหยิบหยิบสวยหยิบสวยลูกช้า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 
ยกอย่างสูง หนูเด็กหญิงประดาวสวัสดิ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เป็นตัวแทนกล่าวมุทิตา
อ่ะยิ้มดิ อ่ะยิ้ม
มือลูกสอง
เอฟมาเร็ว
ว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัด
ฉลาดเกมโกงฮะ
มังนะมาสามิ
เต้นตับบัม ปองพง เต้นรักบัม
ห่ออูหูห่ออูหูห่ออู
ไม่ได้อ่านแต่
เอามาของผมไม่ออกอ่ะ เออ เออ ตั้งนานได้แค่นี้วะ
อะไรเนี่ยยิ่งถักยิ่งยุ่งเอ้ยยิ่งมายิ่งถ่ายนะครับ จังหวะนี้ถ่ายแล้วนะครับนะครับตัวเอ็มไม่ตลกเลยมันหลุดมาก
มันปลดเองจากการเป็นน้องรักแล้ว
เนี่ย
ใส่แกงบอลสีดำหรอก
ใครไม่ไหลนะ
แค่แบบเครื่องมันน้อยไปหน่อย
เครื่องน้อยใช่ไหม
เออเครื่องเออหอม
ทันไหมทันนะ
วิ่งเปิดร้านได้ขายได้นะ
หยุด
หมดหมดหมดกิน
กันไม่มีกลุ่มครับ
กันเดี๋ยว ได้ชิมแล้วคนมะนาวอยู่เนี่ย
เต็มสิบให้เท่าไหร่เหรอ
เอาความจริงไม่ต้องอวยก็ได้เอาแบบจริง
ให้หกให้สิบ
เป็น ขึ้นชื่อว่าเป็น พืชผักแล้วล้วนมีแต่ประโยชน์ต่อร่างกายมาก
อ่ะเริ่ม
ใช่กิน กินแรงมาก
การแยกสารที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ได้เป็นของแข็งเนื้อละเอียด ถูกเปอร์เซ็นต์ในการบิงโกของคุณก็ ลดลงไป ต่อไป
เออ ชี้ให้เพื่อนด้วยชี้ที่เพื่อนดิ ทำไงสอนว่าเข้าไงเนี่ย อิงอันนี้คือโจทย์อะไรอะ วิชาอ่าวิชาอะไร
คณิตค่ะ
เป็นเรื่อง
หัน ถวายความเคารพ อึ๊บ
อ่ะยืนครับเดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปนะครับ
เอามาตรงนี้ลูกไปตรงนี้ตรงนี้เอาหมวกเพื่อนเอาหมวก
สู่ในอาคารขออนุญาต ถอดหมวกนะครับไม่ต้องสวมหมวกนะครับ
เหมยหนึ่งลงตอรี่อ่ะหน้าเหมยหนึ่ง
เยอะ สิวเยอะจัด
ทำไมไม่ถักเปียมา ฮะ
เอายิงดิ
ขั้นตอนที่หนึ่งการเตรียมกับกล้วยน้ำว้าวิธีการดำเนินงานเราต้อง
ปราศจากสารตกค้างและยังมีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับ
ได้เสร็จแล้วอีกหนึ่งปี เพิ่มความเร็วทุกคนผ่านไปได้เวลาเรียนกลับบ้าน
กำลังจะพูดแต่มึงไม่เลย ไม่อะไม่ได้หรอก เดี๋ยวพอเล่นก็ลด อืมใช่
ทำไมเดี๋ยวไง
แทนมึงก็ทำไปเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไป
เออจะไม่ต้องทำมันบ้าง เออเด็กดีจัด
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้
ตอนผมทำมันไม่เดินมาดู พอนั่งพักโอ้ เอามามันไม่ใช้ว่าไอ้เนี่ยนะ
โชว์เพื่อนหน่อย โชว์เพื่อนหน่อย อืม
Without you, I've gotta carry my cross without you. You said that we would always.
ลงไปเลยลงไปเลย ตากล้องมือใหม่ไง
หยุดนิ่ง แป๊บหนึ่ง เราไปตรงนี้ต่อ เก็บไข่ เห็นปะ แล้วก็ตามไป อันนี้คือกระทงของนักเรียนชั้นป .หก นะครับ อันนี้จะมาทดลองการลอยนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ขอ
เป็นอะไรครับ เป็นขยะอะไรครับ
ถามพี่เป็นขยะอะไร
ยอดเต่าเมน